สวัสดีครับ น้องพลอยมา น้องพลอยตื่นเช้าครับ นี่ผม ไปเคาะห้องผมเลยถามว่าพ่อ ไปออกกำลังกายจะไปไหมไปค่ะ เพื่อนก็เลย มานั่งเฝ้า เปิด การ์ตูนให้ดูครับ ไม่ต้องห่วงว่าลูกจะติดเกมนะครับ คือถ้าจะให้เขานั่งอยู่เฉยๆก็ สงสาร พลอย น้องพลอย โบกมือหน่อย สู้ๆหน่อย สู้ๆยังไง สู้ๆ วิ่งสักหน่อยครับ สัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้ วันนี้จะไปรับอาเอิงครับ อันจังแล้วก็ทาขะจะมาเที่ยวขอนแก่น จะมาดูพี่แอนคอนเสิร์ตขอนแก่น จะมาอยู่ขอนแก่นคืนหนึ่งกับสองวันครับ ก็เลยมารอรับที่ขอนแก่น พอดีเขาตกเครื่อง ปกติต้องมาไฟ เจ็ดโมงมาถึงนี่แปดโมงครับ ตั้งนาฬิกาปลุก เห็นไลน์มาบอกว่าตกเครื่อง ไม่ทันประมาณสี่นาที ได้ซื้อตัวใหม่ น่าจะมาถึงสิบเอ็ดโมง ก็เลยมีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งมาวิ่งหน่อย ทำอะไรคะ หนูทำอะไรเต้นเหรอ น้องพลอยเต้นเหรอ หนูเฝ้าพ่อ เขาไปยุ่งมอมอแม่แม่อยู่ด้วยพี่น้อง อยู่ดีอยู่ด้วย พอวิ่งอีกยี่สิบนาทีลูกนั่งรอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวแอนก็น่าจะมาถึงครับเมื่อคืนเขาน่าจะลงเวทีตีสาม ตีสี่เดินทาง ห้าหก หนึ่งสองสาม น่าจะถึงสิบโมง เขามีงานขอนแก่นสองวัน สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดเขาเข้ากรุงเทพอีกสิบเจ็ดมีผมด้วยนะครับ ระวังหน่อยด้วยระวังอะไรครับ ระวังอย่าง ระวังอย่างครับ พิมพ์มาใหม่อ่านบททัน คนนี้น้องพลอยครับ น้องเพชรตอนที่ผม ไป ที่ห้องยังไม่ตื่น วันนี้สาวพลอย ปกติน้องเพชรจะได้อยู่กับพ่อ ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ บ้านเฮา แดดแผดมาก เมื่อใดที่บ่มี วันไหนที่ไม่ครึ้มไม่มีฝนก็คือแบบ แดดแรง บ่อยากคิดฮอดเวลาหนาหนาแรงหนาเมษา มีนาเมษาเลย วิ่งสักยี่สิบสามสิบนาที อันนี้ได้สิบนาทีแล้วอีกยี่สิบ วันละหน่อยครับไม่มีเวลา แต่ก็พยายาม ให้เวลากับตัวเอง วันละหนึ่งชั่วโมง อย่าห่างโหมเลยด้วยครับเป็นห่วงโอ้โหเอื้อย คุณบอยดู อะไรลูก ฮะ หรอ หนูเบื่อยัง นั่งนั่งขึ้นไปนั่งรอพ่อสิ ขึ้นไปนั่งสิเดี๋ยวไม่เหนื่อย หรือจะมาวิ่งวิ่งไหม วิ่งไหม กระโดดลงมาแล้ว ผมมีไลฟ์สดอีกทีวันที่ยี่สิบสามครับ ช่วงนี้ก็ ที่จริงก็อยู่สารคามเป็นหลักเพราะว่า ตอนนี้วงใหญ่ก็เริ่มซ้อมแล้วครับ ปีนี้ลูกๆเยอะกว่าทุกๆปีด้วยนะครับเปิดรับเยอะกว่า ทุกปีทั้งนักร้องทั้ง นักแสดงแดนเซอร์ skill ก็ใหญ่ขึ้นมีการ เพิ่มเติมเวที เปลี่ยนโครงสร้าง เวทีระบบ production นะครับ ชุดก็ตัดใหม่ ตอนแรกว่าจะไม่ตัด ตอนแรกว่าจะไม่จะตัดแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาของเก่ามา มา adapt มา renovate ด้วยเอาไปเอามา ตัดไปตัดมาปีนี้คือตัดใหม่ทุกชุด นะครับ แล้วงานโชว์อะไรมันก็เป็นสกิลที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็ต้องไปดูอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็มีโรงแรมด้วย มีคาเฟ่ด้วย น่าจะได้ test อตอนนี้คือเชฟมาแล้วนะครับ เชฟมาอยู่ที่โรงแรมแล้วแล้วก็น่าจะได้ test ประมาณ รอแอนอยู่ด้วยนะครับ เมนูออกแล้ว เมนูก็จะเป็นเมนู หลักๆจะเป็นเมนูเฉพาะที่เรา ที่เรา สร้างขึ้นเพื่อ เพื่อร้านอาหารของเรา แต่ก็จะมีอาหารทั่วไปด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเทสทดสอบ ประมาณช่วงวันที่ยี่สิบคือรอแอน มาชิมมาคุยกันแล้วก็สรุปน่าจะได้เริ่มรันจริงๆเนี่ย วันที่ยี่สิบห้า ฝาก พ่อแม่พี่น้องแบบที่อยู่ใกล้ มหาสารคามนะครับ ร้อยเอ็ดสุรินทร์บุรีรัมย์ ขอนแก่น กาฬสินธุ์เนี่ยฮะ ที่อยู่รอบๆก็น่าจะมาได้วันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับ เริ่มทดสอบ การให้บริการนะครับแต่ก็ขายจริงเก็บเงินจริง ทดสอบระบบบริการ มาชิมอาหารนะ แล้วเราก็จะเปิด grand opening พร้อมกันเลยก็คือวันเกิดของคุณแอนนะครับวันที่หกกันยายน แต่ว่าร้านอาหารก็จะ run ไปก่อน ผมก็ยังอยู่ช่วงช่วงนั้นผมก็จะอยู่ตลอดนะ ในระยะ สามสี่ เดือนเนี่ย คือปลายเดือนกันยาผมออกงานแต่ว่า ผมก็จะพยายามมาอยู่ที่คาเฟ่ช่วงกลางวัน นะครับ มาช่วยคุณโอ ขอนแก่นก็กลับมานอนตอนกลางคืน คือภารกิจแล้วก็ กิจการ ทุกอย่างมันอยู่ที่สารคามหมดไงครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลครับ จากสารคามมาที่บ้านพี่เจติยาขอนแก่นก็ประมาณสี่สิบกว่ากิโล บ้านขอนแก่นที่ที่ที่ซื้อใหม่เนี่ยครับก็โครงการมันก็จะอยู่เลี่ยงเมือง ทางไปมหาสารคาม นะครับ ขับรถแบบเอาดีๆก็สามสิบนาทีถึง ครับ โรงแรมแล้วก็ไอ้นี่ คือกิจการภารกิจทุกอย่างมันอยู่สารคามเหมือนกันครับ และช่วงนี้มันเป็นช่วงเร่งช่วงที่ผมต้องอยู่ตัดสินใจอยู่ดู อยู่กำกับ ก็จะอยู่ที่นั่นตลอด เด็กก็อยู่กับยายที่ขอนแก่นแล้วบางวันก็จะไปที่สารคาม แล้วก็จะมีไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี ที่เจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบสาม ได้ศิลปินรับเชิญแบบ ยิ่งใหญ่มาก แต่จริงๆแล้วแฟนคลับใจเกินร้อย ส่วนมากเนี่ยก็ไม่ได้ โฟกัสหรือไม่ได้ซีเรียสว่าต้องมีศิลปินรับเชิญนะเพราะว่าโชว์ ในแต่ละ อี พี คือเราจัดเต็มไปอยู่แล้ว ลูกไส้ เปิดวงมาด้วยลูกน้องนายนะครับนาย ชัยนาทบอกหรือนครสวรรค์ปะ บักหลาบ้านวิสัยก็ลูก เพิ่นเลี้ยนอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็มาเป็นพระเอก แฟนคลับใจเกินร้อยที่ซื้อกลุ่มปิดกันเนี่ย ส่วน ส่วนมากแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสกับศิลปินรับเชิญนะครับเพราะว่าโชว์ของใจเกินร้อยไม่ว่าจะเป็นละครไม่ว่าจะเป็น musical ไม่ว่าจะเป็นลำเรื่องหรือ งานโชว์วัฒนธรรมโชว์ต่างๆคือเราใส่ไปเต็มอยู่แล้ว แต่ว่าก็อยากมีแบบให้มีสีสันนะครับ รอบนี้เราได้รับเกียรติจากแม่นกน้อยอุไรพร ก็เป็นตำนานเนาะ เราจะได้มีประวัติแบบบันทึกไว้ว่า เออมีผลงานของท่านบนบนเวทีไลฟ์สดเรา มีผลงานของท่านในในรูปแบบไลฟ์สดของใจเกินร้อยนะครับ แม่นกน้อยอุไรพร แล้วก็ วัดศิวดลนะครับ หัวหน้าสาวน้อยลำเพลินโชว์ เพื่อนก็เป็นจริงๆก็เป็นเพื่อนกันนะกับคุณวัด เกิดปีเดียวกันครับ เกิดปีเดียวกันเพียงแค่ว่า ผมทำงานก่อนเฉยๆที่จริงเราเป็นเป็นมูกัน น่าจะเปิดขายบัตรอีกวันสองวันนี้แหละครับ เดี๋ยวพี่นิวก็เปิดขาย อี พี ที่ เจ็ดนะฮะวันที่ยี่สิบสาม คือรองเท้ากัดตีนเนี่ยพี่น้อง จริงค่ะไม่ใช่โฟกัส แต่ก็มีครับ มีน้องแอนมาสัก อี พี เออรองเท้ากัดตีนดีๆ รับเชิญคุณแอนน่าจะเป็นเดือนกันยาครับยี่สิบสามเอ่อยี่สิบสี่กันยาเลาะช่วงใกล้เปิดวงพอละ แต่ก็อยากให้มีสัก อี พี หนึ่งเพราะว่ามัน อยากได้ภาพที่อยู่ในสตู คุณจริงๆผู้จัดการก็คือคุณนิวนะ ผู้จัดการคนเดียวกัน ถ้าให้ ถ้าพูดถึงมันก็บ่เป็นเรื่องยากเนาะแต่คิวแอนน่ะเขาจอง คือเจ้าภาพจองไว้ ล่วงหน้าแล้วไงครับ ลองใส่รองเท้าพี่ น้องพลอย คุยกับคุณย่าคุณยายหน่อย น้องพลอย คุยกับคุณย่าคุณยายหน่อยสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้า หนูมาเป็นเพื่อนพ่อออกกำลังกาย หืม อะไร สวัสดีจ้านางเอกน้อยนี่เห็นไหมคุณพี่พี่ป้าป้า เขามาทักทายหนูอ่ะเห็นไหม
ขอบคุณนะคะ เอาน้ำแล้วค่ะแม่ก็เอาล้างล้างล้าง ขอบคุณนะคะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ยี่สิบ ฮะยี่สิบให้ล้างหน้าเนี่ย สตางค์ครับกินไข่ต้มครับลูก เป็นไงบ้างครับ คะต้มไข่ครับลูก อยากกินจังเลยค่ะ ได้สิครับสุกพอดีไปไปกินกัน
หนูดูอะไรอ่ะ ดูอะไร
อร่อยไหมครับลูก
ฮะ ดูอะไร
กินเยอะๆนะคะ
เอามาให้พ่อดูหน่อย ดูหน่อยสิจ๊ะ อะไร จักเบิ่งเอียง มานี่พ่อมัดให้ มันร้อนไม่ร้อนหนูไม่ร้อนหรอ โอเค สวยไปลูกสาวใครวะ เอามันขึ้นมาก่อน ลูกสาวใครสวยจังเลย สวยที่สุดในโลกเลย
ผม都结婚了。
ดูอะไรอ่ะดูเรื่อยเปื่อยมากเลย หืม ไหน
เอา
เอา เอา นั่นนั่น มานี่มานี่มานี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอาเดี๋ยว พ่อขออีกยี่สิบนาทีนะ โอเคไหม โอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เอาพ่อปิดนะ โอเคค่ะก่อน
โอเคค่ะเอา
แม่มาถึงยังจ๋านะยังครับน่าจะสิบสิบเอ็ดโมงนั่นแหละครับเพราะว่าเมื่อคืนเขาลงเวทีตีสามนะขึ้นเวทีตีหนึ่ง มันเป็นบาร์โฮสอ่ะเมื่อคืนแถวรัชดา ตีสามเดินเอาตีไว้เดินทางตีสี่เนาะกว่าจะถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จ ตีสี่ก็นับมาอีกห้าหกชั่วโมงขอนแก่นกรุงเทพ หลักๆผมก็จะอยู่สารคามแต่ช่วงนี้ก็ ต้องดูซ้อมครับเด็กๆปีนี้เยอะ อุปกรณ์อะไรก็เยอะเวทีก็ปรับใหม่ นะครับมันก็เลยต้องอยู่ตรงนั้นแบบ ตลอดเพื่อที่จะตัดสินใจแล้วก็ดู อะไรต่างๆคือแต่ละวันมันต้องต้องโอนต้องจ่ายอยู่แล้ว ถ้าเราไม่อยู่ที่นั่นเราก็ไม่บางอย่างการจ่ายเงินอ่ะมันไม่ใช่แค่หลักพันหลักหมื่นนะ มันเป็นหลักแสน ช่วงนี้จ่ายเงินแบบ ต่ำสุดต่อวันนี่ก็คือวันละ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดหมื่น ทุกคนคิดดู อันนี้ไม่เกี่ยวกับโรงแรมไม่เกี่ยวกับคาเฟ่นะครับเฉพาะวง เพราะว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ช่วงซ้อม ช่วงที่เราฟอร์มผลงานมันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ ช่วงที่ต้องซื้อผ้าซื้อเหล็กซื้อ อะไร คิดดูว่าเดือนที่แล้วค่าไฟแสนกว่าบาท ครับ เมื่อมีการจ่ายการลงทุนเนี่ย ถ้าเราได้อยู่ตรงนั้นเราได้เห็นว่าเอ็มจ่ายอะไร มันก็สิสบายใจครับ แล้วการที่ช่างการที่คนงานจะทำอะไร เราได้เห็นเราได้กำกับมันก็จะชัวร์ถูกใจเรา ไม่ได้แก้ทีหลัง เวลาการทำงานมันก็จะเร็วขึ้นเป็นไปตามแผน แต่ถ้าทำอะไรผิดพลาดมาแก้มันก็เสียเวลาไปอีก นะ บางอย่างสิ่งที่แน่นอนที่สุดสิ่งที่มันซื้อไม่ได้คือเวลา ผมเป็นคนที่แบบ มีแผนในการ ทำวงแต่ละปี ในการที่จะเตรียมความพร้อมก็คือมีไทม์ไลน์มีแผนชัดเจน เพราะว่าสิ่งที่มันซื้อไม่ได้เลยคือเวลา พยายามทุกอย่างทำทุกอย่างตามเวลาตามแผนที่วางไว้ ครับ และช่วงนี้คาเฟ่ก็จะเปิดด้วย ร้านอาหารก็จะเปิดด้วยนะครับที่โรงแรม โรงแรมก็เต็มทุกวันครับแต่ว่า <laughs> มีซิกแพคบ่ดโบมีครับ <laughs> ปีนี้ ช่วงนี้โรงแรมเต็มทุกวันด้วยครับแต่ว่าโรงแรมไม่ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ได้ไปจัดการยุ่งอะไรเพราะว่าระบบน้ำระบบไฟอะไรคือทุกอย่างคือลงตัวหมดแล้ว ความสะอาดก็ไปสุ่มตรวจ สัปดาห์ละครั้งสองครั้งครับบางทีก็แอบขึ้นไป ขอกุญแจขึ้นไปชั้นสองชั้นสามครับ อะไรหนูง่วงเหรอ เรียกพ่อแล้ว บางจุดใช้โซลาร์เซลล์ คืออย่างนี้ครับ ใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยผมให้เขามาประเมินเนี่ย ต้องลงทุนประมาณเกือบสองล้านครับเอาระบบโซลาร์เซลล์เข้า ครับผม ลงทุนเข้าสองล้านแล้วก็โซลาร์เซลล์มันก็มีเวลาของมัน เออมันก็เสื่อมไปตามสภาพ เราก็มาดูจุดคุ้มทุนเพราะว่าการจ่ายค่าไฟแสนกว่ามันก็เฉพาะแค่เดือนที่เราอยู่ซ้อมนะ เพราะช่วงออกงานก็ไม่มีใครอยู่ก็พันกว่าบาทสองพัน ที่บ้านลงหม้อแปลงครับ แต่ก่อนใช้ไฟสามสิบแอมป์เนี่ย สามสิบแอมป์ กี่หม้อสามสี่หม้อสี่หม้อ แต่เดี๋ยวนี้ใช้หม้อแปลงคือ จ่ายหม้อเดียว ใช้หม้อแปลง นะครับก็โอเค เสียงน้อยๆเรียกนะ อะไรคะ เอา กดตรงนี้ไงมานี่ กดสีดำๆโอเคไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันหนึ่งลูก เลื่อนออก เลื่อนออกครับไม่ใช่อันนี้ ครับ ค่ากินค่าอยู่ค่าอุปโภคบริโภคเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็คือ วันหนึ่งอ่ะตีไปเลย หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อวัน โดยเฉลี่ย แต่คือเราก็ซื้อกับข้าวสัปดาห์ละครั้งครับ สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณสามหมื่นบาท ครับผม เดี๋ยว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  หนูกดตรงนี้ไง หนูจะเข้า TikTok ใช่ไหมมานี่มานี่พ่อจะบอก วางลง เลื่อนเลื่อนไปก่อน เลื่อนไปก่อนออกจากปุ๊บอย่างเงี้ยโอเคนี่ไง ตัวทีโอเคนะเห็นไหมขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่า ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่า
เอาไปให้แม่ดีกว่า แม่ครับก็จะมีอะไรจะให้ อะไรเหรอลูก สนุกจังเลยอุ้ยน่ารักจังเลยเอาไปให้แม่
เสียงเป็นหวัดยังไม่ทันได้เศร้าอยู่ น้องเพชรยังไม่ตื่นครับตอนที่ออกมาออกกำลังกาย วันนี้พาคุณเอิงไปสารคามไหมครับไปครับตอนเย็น ตอนแรกเอิงอันจังแล้วก็ทาขะ มาจะมาไฟเจ็ดโมง แต่ทีนี้เขาตกเครื่องครับ ตกเครื่อง ไปได้รอบสิบเอ็ดโมงน่าจะถึงสิบเอ็ดโมงก็จะพากลับมาที่บ้าน ที่เจติยาก่อนนะตอนบ่ายก็จะไปสวนนันทนานะครับ ตอนบ่ายจะพาไปคาเฟ่ของสวนนันทนาไป ไปไหว้พระก่อนนะฮะผ้าญี่ปุ่นไปไหว้พระก่อนตอนเย็นก็จะไปกินข้าวที่สารคามกันนะฮะแอนก็จะไปด้วยแล้วก็ ก็จะกลับมาแต่งหน้าประมาณ ทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ฮะ คุณบอยไปร้านมานิดมาไปครับผมเพราะว่าน้องสาวผมมาด้วย น้องสาวน้องเขยมาจากญี่ปุ่นก็มามาตอนอ่า เอ่อเปิดร้านวิวแล้วก็เลยอยู่ต่อเลย มาเที่ยวขอนแก่น ก็จะไปดูพี่แอนโชว์คอนเสิร์ตที่ร้านมานิดด้วยตอนเย็นนะครับ ก็เลยจะไปกันทั้งบ้านเลย เอาขออีกจังหน่อยกันสิบนาที เล่นค่ะขาดช่วง ติดตามช่องคุณยายค่ะชอบน้องแฟนมากแต่ไม่เคย จำได้เลยว่าใครน้องเพชรน้องพลอยคนที่อยู่กับผมนี่น้องพลอยครับน้องเพชร น้องเพชรน่าจะตื่นแล้วแต่ตอนตอนที่ผม ออกมาออกกำลังกายยังไม่ตื่น ทำไมหน้าตาน้องเหมือน เอาพุงลงอย่างเดียวพอ ใช่ครับแต่มันก็หนักอยู่นะ การออกกำลังกายมันโอ้ยนั่นนั่นไง แม่มาแล้วเห็นไหม รถตู้แม่มาแล้ว รถตู้แม่มาแล้ว เด็กๆจะได้เจอคุณอาแล้วใช่ครับ อันจังทาค่ะ เพราะมาได้อยู่แค่วันเดียว แม่มาแล้ว เดี๋ยวพ่อวิ่งอีกอีกสิบนาทีได้ไหมลูก อีกสิบนาทีได้ไหม ได้ แอนบอยไอเพชรพลอยหน้าตาเหมือนแอนบอย มากเลยโอ้ยกับลูกผมเนาะกับตรงคือผมตัว เอาอีกสักสิบนาทีก่อนนะครับทุกคน